SasahzSurprise
อันนี้เป็นลักษณะของเมล็ดเปียนางฟ้าค่ะ เนี่ย มันจะเป็นเม็ดแบบนี้ติดกัน นี่ค่ะ เวลาเพาะค่ะเราก็ แบ่งเป็นเม็ดๆหักเป็นเม็ดๆค่ะ ค่ะเราก็จะมาปลูกกันค่ะ อันนี้จะเป็นดินนะคะ ดินเนี่ยก็คือว่าอันนี้จะเป็นส่วนของดิน และอันนี้เป็นสองทราย เราต้องเอามาผสมกันค่ะ ต้องเอาดินกับทรายมาผสมกัน แล้วเราก็นำวัสดุมาค่ะ เจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้มีรูเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะใส่ตัว ดินกับทรายที่เราผสมคลุกรวมกันไว้เนี่ยใส่ลงไปเป็นภาชนะปลูก นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มค่ะ รดน้ำให้ชุ่มไปเลย เราจะนำเมล็ดเปียนางฟ้าค่ะ เราก็บี้ให้มันแตกๆกันก่อนค่ะ เพราะว่ามันก็จะติดกัน เราก็บี้ให้มันเป็นเมล็ดเมล็ด นะคะ แล้วเราก็โปรยลงไปค่ะ โปรยลงไปเลยค่ะ เกลี่ยเมล็ดให้กระจายกระจายค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเมล็ดเขาขึ้นมาเนี่ยมันจะซ้อนกัน ก็เกลี่ยเมล็ดให้มันกระจาย ค่ะ พอได้ลักษณะนี้แล้วเราก็จะกบหน้าด้วย ทรายอีกรอบหนึ่งด้วย ดินปลูกอีกรอบหนึ่งค่ะ กบหน้า บางๆค่ะ ไม่ต้องกบหน้าหนา ก็รดน้ำตามอีกรอบหนึ่ง เราต้องไปวางที่มี แดดรำไรนะคะ ที่มีแดดส่องถึงแดดรำไรไม่ใช่ที่กลางแดด นะคะแล้วเดี๋ยวรอเขางอก ค่ะ อันนี้เป็นต้นเปียนางฟ้า เขาจะเรียกได้หลายชื่อค่ะ บางคนเขาก็เรียก หางกระรอก นะคะ บางคนเขาเรียกกาสามปีก บางคนก็เรียกเกล็ดกลิ่นใหม่ เนี่ยค่ะ ลักษณะ ต้นเขา อันนี้คือ อันนี้ตัวนี้ประมาณ2เดือน 2เดือนกว่าเกือบ3เดือน เขาจะโตช้าค่ะ เนี่ยถ้าแรกๆเลยเนี่ยค่ะ แรกๆเลยเนี่ยต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลักษณะต้น พอเริ่มงอกเนี่ย แล้วก็ จะตามพัฒนาการเลยค่ะ พอแบบต้นนี้เสร็จค่ะ ต้นนี้เขาก็จะเป็นต้นแบบนี้ค่ะ จะแตกเป็นแบบนี้ แล้วก็จะแตกมาอย่างนี้ค่ะ เขาจะงอกไม่พร้อมกันค่ะอันเนี้ย เขาจะชอบดินชื้นๆค่ะ อย่าพยายามให้ดินหน้าดินแห้ง อันนี้เอาไว้ที่แดดรำไร ให้มีแสงแดดส่องเลยนะคะ แดดรำไร หรือแดดครึ่งวันได้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราเพาะไว้หลายต้นเลย ต้นหนึ่งแพงอยู่นะคะ เป็นพันนะคะ ถ้าเรา เลี้ยงทรงเขาสวยดีๆเนี่ยเป็นพัน เริ่มหายากแล้วค่ะ ลองไปปลูกดูค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ